เดี๋ยวจะพามาชมแว่น safety เลนส์ดำนะครับของ Milwaukee นะครับผมตัวนี้จะเป็นซีรีส์ 48732005A นะครับกางดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวแว่นค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์กันฝ้านะครับ ในส่วนของขาแว่นนะครับ ก็จะเป็นยางนิ่มๆอ่อนๆนะครับ สามารถยืดหยุ่นให้ตัวได้นะครับ ก็ไม่ถึงกับดำมากนะครับ ออกจะสีชาๆนะครับ ก็ตัวเลนส์นะครับก็เป็นตัวที่กรองแสงได้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะครับ ก็ถือว่ากระชับนะครับ ตรงขาแว่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ เป็นยางนิ่มๆนะครับผม ก็ใส่สบายเลยนะครับ ใส่สบายโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมแน่นอนนะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับที่สงสัยแล้วก็ต้องการคำตอบนะครับว่าสามารถที่จะเชื่อมเหล็กได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ลองเชื่อมผ่านเลนส์แว่นตัวนี้ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่เหมาะนะครับสำหรับงานเชื่อมนะครับ แต่ว่าจะเหมาะสำหรับงานกันแดดนะครับกรองแสงอันนี้เหมาะมากกว่านะครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ในการจะหาแว่นดีๆสักตัวนะครับ มาไว้ใส่ทำงานนะครับ ใส่แบบสบายๆนะครับ ผมโอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมตะกร้าซ้ายมือนะครับ